สวัสดีครับเกษตรนักพัฒน์ Channel วันนี้ ผมจะไป ปลูกอะโวคาโดนะครับอะโวคาโดสายพันธุ์บูธ7จะเอาไปลงดิน3หลุมเนาะ ผมได้เตรียมหลุมไว้ ผมได้เตรียมหลุมไว้แล้วนะครับ3หลุม ผมจะเลือกเอาต้น นี้ครับ แล้วก็ อันนี้ครับบูธ7ต้นนี้จะเป็นสั่งซื้อมานะครับ แต่ต้นนี้ผมเพาะเองนะครับ ครับนี่ก็ทยอยแตกแต่ผมยังไม่เอาไปลง ผมก็จะเลือกต้นนี้ ต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้นะครับ3ต้นอะโวคาโด พันธุ์พื้นเมืองครับบูธ7ครับ ไปเราตามไปดูกันที่สวนทุ่งนานักพัฒน์ครับ อันนี้หลุมดินผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับผมก็ขุดก็ลึกอยู่นะประมาณศอกกว่าๆนะครับ ผมก็ ใช้ปุ๋ยเคมีเอ้ยไม่ใช่พูดผิด ใช้ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีไม่มี ใช้ปุ๋ยคอกนะครับ ใช้ปุ๋ยคอกรองก้นหลุมแล้วก็ผสม รองก้นหลุมไว้นะครับ นี่ครับปุ๋ยคอกในสวนที่ยังเหลืออยู่ อันนี้จะ เป็นปุ๋ยคอกซื้อมาถุงละ3ถุงร้อยเนาะแต่คนกันเองเขาจะให้4ถุงร้อย ทีนี้ดูวิธีการปลูกนะครับลงอะโวคาโดนะครับต้นที่ผมจะลงเนี่ย จะเป็นเสียบยอดผมซื้อมาผมต้องการที่จะเปรียบเทียบระหว่าง ที่ผมเพาะเมล็ดแล้วก็ปลูกเสียบยอดนี่ความแตกต่างมันจะเป็นยังไงการเจริญเติบโตมันแตกต่างกันแค่ไหนแต่ต้นที่เสียบยอดผมเคยซื้อมาแล้วมันตายมันรากมันไม่เดินนะครับผมก็เลย ลองใหม่ครับเป็นคนที่ชอบทดลองครับผม ครับก็ จะ ลงดินเลยนะครับผม เริ่มแรกก็ พอดีกล้องถ่ายคนเดียวอะครับก็จะไม่ได้เห็นบางอย่างบางส่วนเนาะ เห็นไหมครับ แล้วมันเป็นกล้องหลักเลยครับไม่ใช่กล้องเซลฟี่ ก็จะตัดเอาถุงออกเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร จะเห็นไหมครับว่ารากที่มันงอๆเนี่ย เราสามารถตัดทิ้งได้นะครับเดี๋ยวมันก็งอกใหม่ไม่ต้องกลัวมันตายนะครับผม ตัดทิ้งได้เลย เห็นหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวมันจะงอกออกมาใหม่อะครับ เราไม่ต้องกลัวมันตายนะครับ แล้วก็ลงหลุมเนาะ แล้วผมก็จะ เอาดินกลบนะครับ เอาดินกลบนะครับ เห็นไหมครับ พอดีถ่ายทำคนเดียวมันก็จะ ลำบากหน่อย ขากล้องก็ไม่มี ก็จะเขี่ยดินกลบกลบทำถมถมถมแค่นี้เองเพราะว่าหลุมเนี่ยผมเตรียมไว้แล้วเนาะ ผมก็จะใส่ปุ๋ยคอกรองก้นหลุม ทีนี้ผมก็จะหาฟางมาคลุมนะครับ เพื่อฟางนี้ก็จะช่วยในเรื่องความชุ่มชื้นนะครับ ให้กับต้นอะโวคาโดเนาะ แล้วก็ จะกลายเป็นปุ๋ยในอนาคตด้วยครับ อันนี้เป็นอะโวคาโด พันธุ์บูธ7นะครับ บูธ7แบบเสียบยอด เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมก็จะหาฟางมาคลุมเนาะ ครับก็เป็นอันว่าปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว อะโวคาโดพันธุ์บูธ7นะครับ เสียบยอดเนาะ แล้วทำไมถึงต้องมาปลูกตอนเย็น เพราะว่าช่วงเวลากลางคืน ต้นไม้มันจะได้ฟื้นตัวนะครับ ปรับสภาพเนาะ พอเขาจะมาสู้แดด เลยมันก็ไม่ได้ อย่างน้อยเราลงดิน ตอนกลางคืนเขาก็จะได้ปรับสภาพ ของเขานะครับเนาะ ฉะนั้นการปลูกต้นไม้ก็ต้องปลูกตอนเย็นครับผม ส่วนต้นนี้ ผมเพาะเองนะครับ ผมซื้อเม็ดมาเมล็ดเม็ดละ 4 บาทเนาะ แต่พอดีซื้อ100 เม็ดเขาก็ลดให้นะครับ เป็นพันธุ์บูธ7ซึ่งพันธุ์นี้จะถือว่าอร่อยสุด เพราะ จะเนื้อจะเหนียวเหนียวเนื้อจะออกเหนียวครับ เป็นคล้ายๆเนยอะครับ ก็จะเป็น ที่สำคัญคือเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพครับอะโวคาโดเนาะ ไปเดี๋ยวผมจะลงหลุม อันนี้ผมเพาะเมล็ดเองนะครับ ซึ่งจะสูงมากนะครับ เจริญเติบโตดีนะครับ ต้นเพาะจากเมล็ด รากที่ขดๆเนี่ย ผมจะตัดออกนะครับ ไม่ต้องกลัวมันตายเนาะ เดี๋ยวมันก็งอกใหม่ เพราะว่ารากนี้เหมือนกับว่ามันก็จะ ไม่ค่อยทำงานแล้วแหละ เหมือน มันขดตัวเนาะอยู่ในถุง เราก็จะตัดออกนะครับ เนี่ยครับก็วางลงไปเลย แล้วก็เอาดินกลบเนาะ แล้วก็ค่อยเอาฟางมาห่อหุ้ม คือหลุมนี้ผมเตรียมไว้แล้ว ทีนี้ผมก็จะ เขี่ยดินกลบนะครับ ค่อยเอา ฟางมาคลุม